ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จพระคลัง ยุคกลางนะครับยุคกลางนะครับยุคกลาง หลวงวิจิตรนะครับหลวงวิจิตรกับหลวงวิจารณ์นะครับยุคกลาง พระองค์นี้สร้างในยุคสมัยรัชกาลที่4นะครับ ยุค4 2408ครับ2408นะครับ อันนี้มี พูดภาษาแล้วนะครับ มี นี่ครับ มีสองหูนะครับนี่ครับ พระ มีสองหูนะครับไว้แจกเจ้านายนะครับ แล้วมีสาม นะครับ มีกรอบครับ ยุคนี้คนที่เขาเรียกว่าเป็นหลวงยุคของหลวงวิจารณ์ยุคต้นนะครับ ยุคต้นหลวงวิจารณ์นะครับ ยุคต้นของหลวงวิจารณ์นะครับยุคกลางตอนปลายนะครับ แล้วก็มีเส้น ผ้าทิพย์นะครับ นี่ผ้าทิพย์ นะครับ สวยครับ พระเป็นพระ ยุคกลางตอนปลายนะครับสร้างในยุค ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับนี่ครับเป็นพระ เหนือขาว อมเขียวนะครับ ค่า ครับ นี่แหละครับคือเป็นพระยุคต้นนะครับผมจะลงเผยแพร่ทุกท่านได้ชมครับเนื้อสวยครับ ขาวอมเหลืองอมเขียวนะครับนี่เรียกเขียวก้านมะลินะครับเขียวก้านมะลิตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ ออกเขียวๆได้หน่อยครับเห็นไหมครับเขียวก้านมะลินะครับ เดี๋ยวลองผมจะลงเผยแพร่ทุกท่านดูครับเป็นพระของ พระเป็นของหลวงปู่โตพระยันโตพงศรีสุรคังเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับ พิมพ์ที่สร้างที่วัดระฆังนะครับ ขาวอม เหลืองออกเขียวก้านมะลินะครับดูครับเดี๋ยว ผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับให้ท่านดูว่า ในเนื้อพระมีคราบแคลไซต์หรือมี อะไรบ้างนะครับว่าตามตรงตามตำราของหลวงปู่คำหรือเปล่าครับ นี่ครับ ลองขยายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 1000x ก่อนนะครับ ครับที่ 1000x ครับ 1000x สวยไหมครับ นี่ครับขยาย 1000x นะครับจะเห็นมวลสารนะครับ แต่เห็นยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับจะได้เห็นมวลสารชัดเจนนะครับ ขยายถึง 2000x นะครับ นี่ครับ สวยครับสวยมากครับ พระนี่อิ่มมากครับอิ่มนะครับ มีส่วนผสมนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับดูครับ ลงให้ดูเต็มๆองค์นะครับ นี่ครับพระสมเด็จพระคลังนะครับ ยุคกลางตอนปลายนะครับ สวยครับดูครับ สวยมากคมนะครับ ดูครับนี่ครับ จะเห็นหน้าอกชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับพระชุดนี้เป็นพระที่สวยนะครับ สวยมากครับ สวยจริงๆครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ โอ้ด้านหลังสวยเลยครับดูครับ ครับเดี๋ยวผมลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ครับนี่ลงขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่ครับสวยไหมครับ นี่นะครับพระ ถ้าเป็นพระทันยุคเป็นของหลวงปู่โตปลุกเสก เนื้อจะสวยอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ มีเห็นความเหลืองนะครับ ครับขาวอมเหลืองสีทองนะครับแล้วอมเขียวนะครับคือ มีครับ นะครับ เหลืองอมเขียวนะครับเห็นไหมครับ ดูเป็นชั้นๆนะครับ ดูคราบแผ่นไซส์ครับเป็นชั้นๆนะครับเห็นไหมครับ ตกผลึกเป็นชั้นหนานะครับดูครับนี่นะครับเราต้องดูกันอย่างนี้นะครับ ของแท้ต้องดูอย่างนี้นะครับของที่มีอายุมากกว่า150ปี160ปีนะครับดูครับ ดูครับต้องมีความเก่ามีคราบแคลไซต์มีคราบดินคราบลาคราบตะไคร่คราบใบเสมานะครับ นี่ครับก็มีมวลสารผ้าหักแตกผ้ากำแพงนะครับมีเหล็กไหลนะครับดูครับ ดู แล้วก็ ครับ เม็ดสีขาวๆก็นะครับผมพุทธคุณทั้ง5ผงปัตมังโมติสิงสิงเหผงมหาราชนะครับดูครับ ดูครับดูความก่อนครับ กดก่อนความเก่านะครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับความเก่าตรงอย่างนี้นะครับ พระนิลานอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับรอยลานนะครับแต่ว่าคาบแคลไซต์เขาทับถมหมดแล้วครับ นะครับเขาจะลานนะครับรอยลานรอยวิ่งนะครับแต่แคลไซต์เขาก่อตัวตกผนึกทับถมซ่อมแซมรอยลานรอยร้าวเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ คือพระที่มีอายุมากกว่า160 ปีอย่างนี้ครับ นี่ครับดูครับ ไอ้เหลืองๆพวกนี้ก็คาบน้ำอ้อยพวกเหลืองๆนี่ครับคาบ ไอ้คาบกล้วยน้ำกล้วยหอมจันทร์นะครับเพราะเขาตำต้องเปลือกนะครับแล้วก็ขนุนสุกนะครับ แล้วก็มาเป็นส่วนผสมกับ เป็นส่วนผสมนะครับแล้วจะออกเหลืองๆครับเห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็มีพระหักแตกพระกำแพงนะครับ เศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่เป็นเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับดูครับ ดูแคลไซต์นะครับ แคลไซต์นี่ก่อตัวเป็นตกผลึกนะครับดูครับ นะครับ เป็นหลุมนะครับแคลไซต์นี่ทับถมหมดนะครับเนี่ยทับถมหมดแล้วครับ ทับถมหมดนะครับนี่นะคือพระสมเด็จพระคลังนะครับ ดูครับนะครับ เขียวๆครับครับดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับ ผมพุทธคุณทั้งห้าพระหักแตกพระกำแพงนะครับ ดูครับ นี่ครับ คราบดินเจ็ดเขียวๆเลยครับสีเขียวๆเลยครับคราบดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับ พระสมเด็จพระคลังต้องมีเม็ดเขียวๆครับต้องมีนะครับนี่ครับ อันนี้แร่เหล็กไหลลงไผ่ดำนะครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำ ดูคราบแคมไซต์เขาวิ่งปิดรอยลานนะครับพระมีรอยลานแล้วเขาเป็นรอยก็ปิดขาวๆขึ้นงอกขึ้นมาครับทับนะครับดูง่ายครับ นี่ครับ ถ้าเรามีพระของแท้ๆเราจะดูง่ายครับแล้ว พลังพุทธคุณแรงนะครับแรงมากนะครับ นี่ครับ สวยครับดูครับสวยจริงๆครับ สวย ดูเนื้อพระครับเนี่ย ครับมีสูงมีต่ำมีรอยลานรอยร้าวมีคราบแคลไซต์นะครับดูครับ ดูง่ายครับดูตกผลึกนะครับดูง่ายครับ นี่ครับดูความเก่าถ้าดูไม่เป็นก็ไปดู หน้าผาหินนะครับภูเขาที่เป็นเขาหินครับจะเป็นอย่างนี้นะครับจะมีคราบตะไคร่คราบดินคราบดินคราบตะไคร่คราบดินคราบมวลสารคราบ ซากพืชที่ไหลลงมาก่อตกแล้วปูนก็จะร้าวรานนะครับดู อย่างนี้ครับ นี่ครับ สวยมากครับ องค์พระครับสวยครับดูครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์สวยมากครับ พิมพ์ พระชุดนี้ก็ให้แบ่งปันนะครับแบ่งปันเพื่อจะสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นศูนย์รวมของเก่าโบราณนะครับ เพื่อให้ทุกท่านที่มีบุญวาสนาได้แบ่งปันไปครับ นะครับชุดนี้ครับ ที่ลงไปในคลิปแรกๆครับนี่แหละครับ ชุดทั้งหมดนะครับที่จะลงให้ดูนะครับคือชุดแบ่งปันนะครับ สวยครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังครับสวยมากครับ ดูครับ นี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังองค์พระครับ มีรอยลานนะครับรอยลานแล้วก็รอยลานแล้วก็คาบแขวซ้ายเขาปิดนะครับ พระเขามีรอยลานรอยร้าวนะครับแล้วแขวซ้ายเขาวิ่งซ่อม ตกผนึกซ่อมปิดรอยลานนะครับเห็นครับ นี่คือธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ จะงอกตัวปิดนะครับนะครับเป็น นะครับเขาปิดอย่างนี้ครับนี่ครับคือพระยุคกลางจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วแต่ปีแล้วแต่ละวาระการสร้างเนื้อมวลสารไม่เหมือนกันนะครับ แตกลานไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับกล้องนี้สามารถทะลุลงไปเห็นข้างในครับเห็นไหมครับมีรอยลานเล็กๆๆนะครับแต่ข้างบนนี้เคลือบด้วยเคลือบผิวด้วยแคลไซต์นะครับแต่ใสๆเพราะพระองค์นี้เขา มี มวลสารมีส่วนผสมนะครับมีทั้งว่านมีทั้ง ผงเกสรนะครับ มีทั้ง ดินเจ็ดผงดินเจ็ดป่านะครับดูครับผงตะคุณทั้งห้าเห็นชัดๆครับแยกออกมาเลยครับ ดูครับ สวยมากครับแตกสวยครับสวยมากองค์นี้ครับ ดูแคลไซต์นะครับ ครับ สวยมากครับ มวลสารชัดเจนครับดูครับเม็ดละเอียดเล็กๆเต็มไปหมดเลยครับ ดำๆผู้เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เนี่ยผงวัตถุคุณทั้งห้านะครับ ดูครับสวยครับดูครับ พวกทองเธอมีหมดครับเดี๋ยวขยายให้ดูครับ เราขยาย 2,000 เลยครับเอา 2,000 นะครับนี่ครับ เห็นอะไรชัดเจนนะครับ อ้าวครับเห็นแล้วครับ เห็นไหมครับ ไปไกลแล้วนิดเดียว นะครับ อันนี้เหล็กไหลผงไผ่ดำอันนี้เม็ดทองนะครับ นี่แคนไซต์ผมพุทธคุณทั้ง5นะครับนะครับทับถมไปหมดแล้วครับ นะครับนี่แร่โรเดียมนะครับ เพราะพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับในดินนะครับมันมีอยู่แล้ว นะครับ จะมีน้อยมีมากแค่นั้นแหละครับ นี่ครับดูครับสวยครับธรรมชาติ สวยครับ เม็ดเขียวเจอแล้วครับ วันละครั้งต้องมีเม็ดเขียวนะครับนี่ครับ นี่วันละครั้งต้องมีเม็ดเขียวนะครับ ดูกันใกล้นะครับเม็ดเขียวครับ สมเด็จวันละครั้งต้องมีเม็ดเขียว เพราะเป็นตัวแทนสม นะครับ อ้าวเห็นแล้วครับ เจอแคนไซต์ทับหมดแล้วครับเห็นไหมครับ เจอแคนไซต์ทับครับ นี่ครับ ครับชัดแล้วครับ นี่นะครับเจอแคนไซต์ทับ แคนไซต์ที่เป็นน้ำเป็น พวกนี้จะเป็นพวกไอ้คล้ายๆเกล็ดหิมะนะครับเป็นน้ำแข็งนะครับเห็นไหมครับคือเขาก่อตัวงอกขึ้นมาก็ทับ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 นะครับอันไหนที่ขึ้นก่อนก็จะแข็งเป็นสีขาวเป็นสีขุ่นตาม อากาศตามผิวพระนะครับ ตามมวลสารของพระ ครับสวยมากครับ มีสูงมีต่ำนะครับไม่เหมือนกันนะครับนี่คือแคลไซต์นะครับ จะได้รู้ว่าแคลไซต์ตอบอายุได้ครับ พวกแคลไซต์นะครับพวกนี้ เนี่ยแคลไซต์นะครับ ถึงว่าพระสมเด็จคลังครับงอกได้ เขาบอกว่าพระสมเด็จคลังงอกได้และมีชีวิตนะครับนี่ครับ คือตกสามารถตกพังผืด งอกปิดแผลนะครับเนี่ย มีรอยลานรอยร้าวเขาก็ปิดซ่อมแซมเป็นแผลเป็นพังผืดนะครับเป็นพังผืด นะครับปิดไปเรื่อยๆครับนะครับซ่อมแซมในตัว นะครับ ในกล้องผมขยาย 2000x นะครับ 2000x นะครับ ถอยหลังมาก่อนครับนี่ครับ ถอยออกไปครับ นะครับอันนี้ 1600x นะครับ 1600x นี่ครับดูครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ องค์นี้จะดูคร่าวๆครับเพราะพระสวยอยู่แล้วครับ พระก็สวยมากครับ จำว่าสวยมากครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามเยอะๆนะครับตอนนี้กำลังสร้างพิพิธภัณฑ์ กับถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังจะ ทำรั้วนะครับทำรั้ว นะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะบอกใน YouTube บอกนะครับว่า ให้มาชมมาเที่ยวได้นะครับ ตอนแรกว่าจะทำที่บ้าน ไม่พอครับบ้านไม่พอ บ้านยาว ความยาวของบ้าน20กว่าเมตร กว้าง15เมตรไม่พอใส่ ต้องขยายที่สร้างพิพิธภัณฑ์นะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ